สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้สถานีคนอีสาน พาพี่น้องมา เยี่ยมเยียนประชาชนซึ่งเป็นพี่น้องมุสลิม ที่อำเภอ ที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์ครับ มาหม่องนี้เพราะว่าเพิ่นมีสวน หลังบ้านที่อุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ ลองมาถามว่าอยู่มือเพิ่นมีคือหยังครับ นี่ลูกอะไรครับ ส้มแขก นี่เรียกว่าส้มแขกครับส้มแขกครับ พี่น้องเพิ่นก็จะไปแกงส้มครับผม เดี๋ยวเบิ่งเฮาว่าสวนหลังบ้านครับบัดนี้ว่าสวนหลังบ้านเพิ่นมีอิหยังแหน่ นี่ครับสวนหลังบ้านเพิ่นก็มีทั้งต้นปาล์ม ต้นมังคุดครับนี่ต้นอยู่หน้าเฮานี่คือต้นมังคุด กำลังออก หน่วยครับเขียวๆอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับที่เด็ดของ ที่ตำบลทรายขาวนี่ครับก็คือ ทุเรียนหมอนทอง ตำบลทรายขาวครับเขาเรียกว่าทุเรียนทรายขาวครับ สุดยอดของทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับท่านผู้ชมครับ พันธุ์หมอนทองเนี่ยก็ปลูกได้หลายที่หลายหม่องแต่ว่า ท้ายพิสูจน์แล้วว่า ของพันธุ์ ตำบลทรายขาวเนี่ยแซ่บที่สุดครับ ทางอีสานเราอาจสิมีทาง ภูเขาไฟศรีสะเกษแม่นบ่ครับแต่ทางใต้นี่ ทุเรียนหมอนทองตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นของมันครับ ต้นนี้สอบถามมาแล้วหกปีครับ ออกลูกมาแล้วสองสามชุดครับผม ด้านหลังของคนนี่ก็เป็นสวนปาล์มอีกครับ ต้นบักใหญ่ครับปาล์ม ออกหลอกออกผลเรียบร้อยแล้วครับ ครับร่มรื่นครับผม มาเบิ่งบัดนี้สวนอีกสวนหนึ่ง เป็น ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ซึ่ง เพิ่นปลูก เป็นรุ่นต่อไปครับผม เป็นรุ่นๆครับปลูกตื้มไปเรื่อย อันนี้ครับ อันนี้ถามพวกเรา สามปีครับผมนี่ครับ ยังบ่ทันได้ออกดอกอยู่ครับ ระบบน้ำนี่อุดมสมบูรณ์ครับผม มีการต่อ ระบบน้ำสปริงครับ ระบบน้ำสปริง ทุกต้นครับผม เนี่ยครับน้ำครับผม น้ำท่ามันอุดมสมบูรณ์ครับ มีไก่ภูเขาด้วยครับมีน้ำตก มีน้ำตกนะครับหมายความว่ามีต้นน้ำ น้ำตกไหลลงมาครับผม ต้นนี้สี่ปีครับเนี่ยครับ ทรงพุ่มสวยงามครับผม ดินเพิ่นดีครับ หมอนทองก็ปลูกได้หลายหลายที่ของประเทศไทย แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็ประชาชนหลายๆคนที่ได้ชิมแล้วก็ยืนยันว่าพันธุ์ของทรายขาวเนี่ยครับ อร่อยที่สุดแซ่บที่สุดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่มีหน่วยแล้วครับ ระบบน้ำเพิ่นดีครับ น้ำดี อากาศดี ปุ๋ยดี มันก็สิงามสิล่ะครับท่านผู้ชมครับ ทรงพุ่มนี่สวยงามเป็นต้นคริสต์มาสเลยครับ นี่ครับ เบื้องต้นนี่ต้นเข้าต้นกกของเพิ่นครับ หน่วยเต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับผม เป็นการมาแสดงให้ท่านผู้ชมพามาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนทุเรียนสวนหลังบ้านตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับผมสวัสดีครับ